ในเรื่องของข่าวถามว่าสากังวลไหมไม่นะคะ ข่าวก็คือข่าว ข่าวมากกว่านี้ก็โดนแล้ว ปล่อยปละละเลยให้ลูกถึงแก่ความตาย คุก10 ปี โดนมาตั้งเยอะ พ่อแม่มันเลยเป็นคนทำนู่นนั่นนี่ แล้วก็ไปสืบตามหาความจริงอะไรกัน น่าสงสัยพ่อมัน น่าสงสัยแม่มันอย่างนั้นอย่างนี้สารพัด สุดท้ายแล้ว เราไปแคร์ก็ปวดหัวเปล่าๆ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ตัวเราก็รู้ต่างหาก คุณแม่ปิดบ้านหนีนักข่าวทำไม ไม่ได้หนีก็อยู่ในนี้แหละค่ะ อยู่ในบ้านนี่แหละ เขามาเรียกอะเราก็เปิดประตูนะ บอกเลยค่ะว่าอีกล้วยไม่หนีค่ะ นี่บ้านสาวิตรี นี่บ้านแม่สานะ เขาเรียกเราก็เปิดประตู ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ กล้าละเมิดไหมล่ะ กล้าไหม กล้าแอบถ่ายไหม กล้าละเมิดไหมคะ บอกเลยเปิดประตูออกไป อ๋อ ไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ ปิดประตู แล้วไม่ได้ไปไหนด้วย แล้วก็อยู่ในบ้าน กล้าตะโกนโห่ร้องเรียกเราไหมคะ คุณเป็นสื่อคุณมีจรรยาบรรณไหมล่ะ คุณเป็นสื่อคุณมีจรรยาบรรณไหม นะ กล้าทำอะไรมากกว่านั้นไหมล่ะคะ ฉันก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ฉันไม่ใช่อาชญากรที่ต้องไปฆ่าใครตายหรือต้องไปตามตัวจับหรืออะไรนะ ฉันรู้ว่าฉันอยู่ได้ อยู่ได้ยังไงแล้วนี่บ้านฉัน คุณเป็นสื่อคุณเรียกเรา เราเปิดประตูค่ะ สนทนาด้วยความที่ไม่ใช่อาละวาดเกรี้ยวกราดหรืออะไร ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ แล้วกูก็ปิดประตูอ่ะ มีอะไรไหมล่ะ ฮะ มีอะไรไหมล่ะคะ บ้าบอคอแตก การให้สัมภาษณ์สื่อ การปฏิเสธสื่อ ไม่ใช่ว่าสาวิตรีเพิ่งเคยเจอครั้งแรก สาวิตรีมีความเป็นตัวของตัวเองพอค่ะ ไม่ให้ก็คือไม่ให้ ต่อให้ยืนอยู่ต่อหน้า ไม่อนุญาตให้ถ่าย เขาก็ไม่กล้าถ่าย มันคือการละเมิดอะ รู้ไหมคะ นักข่าวเขาก็ไม่ทำด้วย ถ้าเราไม่ยินยอม นักข่าวเขาไม่ทำค่ะ บอกเขาไปตรงๆ บอกเขาไปดีๆเลยว่า อ๋อ แม่สาไม่สะดวกนะคะ ใครมันจะกล้า คนเหมือนกันน่ะ สาไม่ใช่คนหนีปัญหานะคะ แล้วรู้ด้วยว่าอะไรที่สิทธิ์เราทำได้ อะไรที่เราทำได้ อะไรที่เราทำไม่ได้ อะไรที่เขาทำกับเราไม่ได้ด้วย รู้ด้วยค่ะ ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาละเมิดเราถ้าเราไม่ยินยอม นะ ฉันก็อยู่ในบ้านนี่แหละ รู้ไว้เลย ไม่ได้ปิดบ้านหนีหรอก งัดประตูสิคะ ถ้าคิดว่าฉันเป็นผู้ก่อการร้ายหรืออะไรสักอย่าง งัดประตูสิ บุกรุกเข้ามาสิ กล้าไหมล่ะ กล้าแม้แต่ถ่ายภาพฉันไหม ถ้าฉันไม่อนุญาตนะ คุณทำงานน่ะ คุณก็กินเงินเดือนของบริษัท กินเงินเดือนของช่องข่าว คุณก็คนเหมือนกับฉันนะ เราก็คนเหมือนกัน มีสิทธิส่วนบุคคลเท่ากันนะคะ ในเมื่อคุณมาทำงาน คุณมาทำข่าว ฉันไม่อนุญาตให้ถ่ายทำตัวฉันน่ะ คุณจะละเมิดไหมล่ะ สาวิตรีรู้ค่ะว่าอะไรที่เขาทำได้ อะไรที่เขาทำไม่ได้ แล้วก็รู้ด้วยว่าเราอะปกป้องตัวเองได้นะ เรามีสิทธิ์ที่จะพูดนี้ได้ มีสิทธิ์ที่จะพูดหรือไม่พูด หรือจะให้ข่าวหรือไม่ก็ได้นะ มันบอกว่าแม่สาปิดประตูบ้าน เอ้า ก็ปิดสิ ก็เปิดแอร์ข้างใน จะเปิดอาซ่าไว้ทำไมอ่ะ ก็เปิดแอร์อยู่ในบ้านน่ะ แล้วจะให้เปิดประตูอาซ่าเพื่อ ก่อนที่เขาจะมาเราก็ปิดอยู่แล้วค่ะ เราปิดประตูบ้านทุกวันนะ ประตูบ้านแม่สาปิดทุกวันเนี่ย อยู่คนเดียวก็ปิดค่ะ นะ เอา เนี่ย อยู่คนเดียวฉันก็ปิดประตูบ้านค่ะ เพราะเปิดแอร์อยู่นะ อยู่คนเดียวก็ปิด แล้วพวกคุณเป็นอะไรอ่ะ หือ บ้านเราเราจะปิดหรือเราจะเปิดมันก็บ้านเราอะนะ คนมันหาเรื่องใช่ค่ะ สาไม่แคร์หรอก สาไม่สนใจไม่ให้ค่าหรอกค่ะ เปิดแอร์แล้วจะเปิดประตูเพื่อ ไปดูนู่น ธนาคารนู่น คนเต็มธนาคารเขายังไม่เปิดประตูเลย บ้าบอคอแตก เขาไม่อนุญาตยังถ่ายหน้าบ้าน